ไปเอา
ไม่ทันแล้วสิ
หนาวปะกอดกัน
ไม่ทันแล้ว
หนาว
ร้านใหม่
ร้านใหม่เดี๋ยวไปซื้อแข่งให้
อุ้ยโทษ
พี่เก๋คะสแตมป์บัตรจอดรถ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ร้านใหม่เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งให้เอาป่ะ
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราดูคลิปเอา
โอ้
อยากเห็นอีก อีกทีนึง
ลาดใหม่ลาดใหม่ลาดใหม่
หนาวไหม
หนาวไหมก่อน
หนาวไหม
เราสร้างความสุขให้ตัวเองได้
โอ้ อยากเห็นใส่ไอ้หน้าห่วงยางเมื่อกี้ เอาเขาลาดก่อนอีกเหรอ ก็ลาดอีกรอบ เรารู้นะเดี๋ยวได้ลาดอีกรอบ
มันคือการทำบุญ
อ๋อ ชาท้าใครต่ออ่ะ
กี่คนอ่ะ
พี่ อ๋อพี่ต้อยทาบี พี่หนึ่ง อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ตรงไหนมันเป็นลายเสื้อ
ลายเหรอยังแห้งอยู่เลยอ่ะ
เกงกางเกงก็เปียกนะถอดเปล่า
แห้งแล้วลาดใหม่
เสื้อมันเป็นกันน้
เหรอ
ำต้องใจไหม
แต่น้ำแข็งกี่ถุงอ่ะไม่เห็นมีน้ำแข็ง
อะไรนะ
ทำไมไม่เห็นน้ำแข็งเลยอ่ะ
มันละลายหมดแล้วไม่เธอ
เย็นจริงเหรอ
ไม่แม่เลยอ่ะ
คุยอะไรดีวะ
อะไรนะ
อันนี้ก็สองถัง
อันนี้มันขาวเลยอ่ะ
ไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ช้า
ชาเห็นจอยมาอยู่อ่ะ อ้าว จอยได้ลาดด้วยไหม นึกว่าจอยร่วมด้วย อ๋อ มีใครลาดบ้างคะ เหรอ
ต้องลาดอีกรอบนึงตัวผู้บริหาร
ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว แดดมา
คิดแบบเพชรดีปะ อะไรนะคิดแบบเพชรดีปะ
โอ้โห
ไปไหนต่อ
มี รามคำแหงสามสิบ
แล้วเจอกัน อะไรนะ อะไรนะ รอพี่พูดเหรอ
พุทธจะมา พี่พุทธจะมา
หมดเลยถ่ายเลย
เข้ามาใกล้ๆอีก
ชาเหมือนไอเนี่ยเหมือนซุปเปอร์ไซย่า ข้างหลังอ่ะมันชี้เหมือนซุปเปอร์ไซย่าเลย
ถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหม
ถ่ายคู่ได้ป่ะถ่ายคู่ได้ป่ะ
ระยะไกลด้วย
เอาเลยเอาอย่างเงี้ยแหละ
จริงดิ เสียงเลย
อยู่ห่างๆอ่ะ
ใช่ค่ะ ปล่อยไปแล้ว
เหมือนพระเลยอ่ะ เหมือนพระเลย ไม่เย็น
โอ้โหเย็นอ่ะ
ค่ะ
ขอรูปหนึ่ง
ค่ะขอรูปหนึ่ง
แล้วงานเนี้ยมันเป็นเพลงที่เรารอคอย
เอาด้วยอ่ะอยากถ่ายคู่ด้วย
ทุกคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบทุ่มเทกับงานมากตอนอัดเนี่ยก็ใช้เวลาถึงสองวันด้วยกันก็เป็นแบบอัด
หอมหอมหอมถ่ายให้หน่อยดิ ถ่ายหน่อยดิ ถ่ายหน่อยดิ
ความอะไรนะ แต่ละคำ
เจ๊บิวก็ได้เจ๊บิวก็ได้ถ่ายให้หน่อย
เนี่ย คำที่น้องไป